สวัสดีครับ เอฟซี ครับผม ก็เหมือนเดิมครับ อยู่กับช่องลำนำอีสานครับ ผมว่าสิออกมาคว่ำกระโปะยางครับ เอฟซี ก็เลยเลาะเข้ามาป่าเก่าหม่องได้มื้อเช้าละ เอฟซี ก็มาเจอพอดีครับนี่ เป็นเห็ดปลวกฟานครับ แต่ว่าดอกบ่ใหญ่ครับ เอฟซี เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อนเด้อครับ โอ้ ยุงก็หลาย มาคนเดียว เอฟซี ทีแรกลูกชายสิมานำ มันลีลาโพด ใส่เกิบใส่หยังซ้าโพด ผมเลยมาก่อนเลย เอามีดมาครับ บ่ได้เอาเสียมมามื้อนี้ ดอกน้อยๆ ครับ นี่นะครับ คันเขาออกเขาสิออกเป็นหมู่ซี้ล่ะ เอฟซี เห็ดปลวกฟาน ขายาวอยู่เด้ครับ แต่ว่าผมหักคือว่าเนาะ <coughs> เทิงถ่ายเทิงเก็บ ได้เท่าใดก็เอาส่ำนั้นแหละครับ โอ้ ยุงหลายอีหลี เอฟซี ยุงก้อยผมครับ ผมก็ได้ ก่อนที่ผมสิถ่ายคลิปนี่ ผมได้แล้วเด้ดอกหนึ่ง เอฟซี ดอกใหญ่ครับ แต่บ่มีหมู่ครับ ดอกใหญ่แต่บ่มีหมู่ โอ้ ยุง ผมก็เทิงตบยุงไปนำ เอฟซี เทิงเอาเห็ดเทิงตบยุง <coughs> มาเกิดอยู่ใต้พุ่มบักทองแหล่ง มดก็พอมด ยุงก็พอยุง เป็นจั่งใด คือปาดบ่ถืกขามัน เตะ เป็นจั่งใด <coughs> ก็สิประมาณนี้แหละ เอฟซี มันสิเอายากแหน่จักหน่อยเห็ดปลวก คันบ่เอาขาเขา โอ้ย ขามันงอ ตัวนี้เป็นจั่งใด ได้ส่ำสิเอาล่ะครับ เอาส่ำสิได้ เกิดอยู่เลิกพุ้น เอฟซี เดี๋ยวผมสิเคลียร์หาอีกครับ หลังจากเอาแล้ว เผื่อมีอีก มื้อเช้ามากับแฟนสองคนครับ บ่พ้อ มื้อนี้ผมออกมาผู้เดียวเลย ค่ำๆ ช่วงบ่าย 3 ครับ นี่ครับ เอฟซี ดอกน้อยครับ ดอกน้อยแต่ว่าก็ต้องเอา เฮาบ่เอาผู้อื่นเห็น ผู้อื่นก็เอากันครับ ไปทางใดเนาะ ขาตัวนี้ ยุงหลายหลาย เอฟซี กัดมือผมว่าซั่น นี่ครับ ตัวมื้อเช้าก็แม่เฒ่าล้างไว้ ถ้าแกงแล้วล่ะ เอฟซี นี่ครับ สวยๆ เลย เอฟซี ถึงสิดอกน้อยแต่ว่าก็โอเคครับ คือว่าหาเห็ดนี่หมานไผหมานมันนี่ครับ ดวงไผดวงมัน <coughs> บ่แม่นแต่ผมมาเด้ครับ รถมอไซค์เขาเจ้ากำลังออกไป ก็มาคือกัน เดี๋ยวได้ไผสิมานะ เอฟซี ดวงไผดวงมัน นี่ผมให้เบิ่งดอก ก่อนที่ผมสิมาเจอกลุ่มนี้ครับ แต่ว่าออกดอกเดียวมา เอฟซี ดอกเดียว นี่ครับ เป็นจั่งใดครับ ดอกเดียวงามๆ เลย ใหญ่ๆ เลยครับ บ่ได้เอาเสียมมา เอฟซี เลยได้ขาสั้น เอาครับ บ่เสียเวลา สิได้ไปหาต่อครับ เดี๋ยวผมขอเก็บไปใส่ถุงก่อน โอ้ย ยุง ยุง เก็บเห็ด <coughs> เก็บเห็ดปวก ไอ้กลุ่มนี้ ยุงก้อยผมคักแน่โพด เอฟซี ก้อยคักก้อยแน่ครับ ดีแต่มันหักดอกน้อยครับ มันดอกใหญ่เดี๋ยวเว้ย คักเลย สุดยอด นี่ครับ สิได้แกงอีหลีตัวนี้ แลงนี่ ก็โอเคครับ เดี๋ยวติดตามต่อครับ เอฟซี ขันหมานครับผม กำลังจากย่างมาเรื่อยๆ เอฟซี มาเจอขี้เก่าเขาครับ แต่ว่าผมเอาไปแล้วดอกหนึ่งมั้งหัน ผมจะเอาดอกนี้ ต่อเนื่องครับนี่ ขี้เก่าเขา ใกล้ๆ หม่องผมได้มื้อเช้าซ้ำนะ ผมหากบ่ได้ย่างมาปองนี้มื้อเช้านี่ เห็ดปวกพวกนี้มันต้องเคลียร์หาครับ เอฟซี เพราะว่ามันสิออกเรื่อยๆ ครับ มันออกเป็นหมู่เนาะ ผมบ่ได้เอาเสียมมา ผมใส่มีด ขาเขา ขางามส่ำนะ เอฟซี ขาใหญ่ เอ้ย ขายาว แต่ว่าเยอะลุก มีแต่ไม้ เบิ่งติล่ะ ผมตัด ขี้เก่าเขา ฮอยเขาเคลียร์ว่าซั่น นี่ผมใส่เบิ่งฮอยเขาเอา เอฟซี นี่ครับ ฮอยเขาเอา เป็นขี้ดินขี้ดอนนี่ ฮอยเขาเอา นี่ ฮอยเขาเอา นี่ ผมก็มาเล็มตามบางหันนี่ มีอีกบ่ มันกำลังพ่นดินนะ เอฟซี กำลังพ่นขี้ดิน ต้องเคลียร์หาครับ ออกเป็นแปนส่ำนะ ออกค่อยๆ หย่อนๆ เคลียร์หาสิล่ะครับ เอฟซี ถ้ามันมีมันก็สิกำลังพ่นดินขึ้นมาจั่งซี้นะครับ เอา คันจั่งใด คันผมพ้อจั่งใดอีก ผมสิถ่ายให้เบิ่งอีกครับ เอฟซี ติดตามต่อครับ เคลียร์ไปเคลียร์มา เอฟซี ก็มาพ้ออีกครับ ขี้เก่าเขา นี่กำลังพ่นดิน เอฟซี เคลียร์เบิ่งก่อนครับ เอฟซี เคลียร์หาเบิ่งอีกก่อน เผื่อมีอีก โอ้ย เขาคือได้คักได้แน่แท้วะ ผมก็มาเลาะขี้เก่าเขา เห็นฮอยเขาเอา ก็ดีกว่าบ่ได้ครับ ดีกว่าบ่ได้ ดีกว่าบ่ได้ นี่ครับ เห็ดปลวกฟานครับ หรือว่าเห็ดปลวกไฟเลย เอฟซี เห็ดปลวกฟาน เห็ดปลวกไฟ เห็ดปลวกแดงครับนี่ ทีมงานเดียวกัน ชนิดเดียวกัน สุดยอดครับ เดี๋ยวติดตามต่อ เอฟซี คันผมพ้อจั่งใดผมสิถ่ายให้เบิ่งอีกครับ กะโอเคครับ เอฟซี ครับ ตอนนี้กะผมได้ออกจากป่าออกมาแล้วครับ หาเลาะเบิ่งจนเบิดแล้ว บ่มีเพิ่ม บ่ได้เพิ่ม เอฟซี ก็ได้อยู่ประมาณนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องนะครับผม ช่องลำนำอีสานเด้อ เอฟซี เด้อ สุดท้ายนี่ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ